สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้เรามากันค่ำๆเลย ใครยังไม่นอนเข้ามาชมเลยนะคะ วันนี้เรามีรถนำเข้าหรูมาเป็นกองทัพและมีมาแบบเด็ดๆกันทุกคันเลยค่ะ วันนี้จะมีทั้ง Bentayga New Bentayga นะคะ พร้อมด้วย Ford Mustang มาเป็นฝูงเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้มีทั้งตัวเปิดประทุนนะคะ และตัว 5.0 GT นั่นเองนะคะ และตามมาด้วยกับ Cayenne coupe สี Cayenne นะคะ และก็ตบท้ายมาด้วย Alphard SRC ซึ่งตอนนี้ Alphard โรงงาน ปิดการผลิตเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นรถหายากกันทั้งหมดเลยค่ะ ที่ไหนไม่มีรถมาที่เราค่ะ AEY Auto Import มาเลยค่ะ มาชมมาชม เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะมากันดึกๆเลยค่ะวันนี้ ค่ะ ขยันไหม 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ยังมาไลฟ์อยู่เลย เมื่อตอนประมาณบ่าย 2อยู่ที่นนทบุรี ตอนนี้กลับมาที่โชว์รูมแล้ว มาพาทุกคนชมกับรถหรูนำเข้า หล่อๆเท่ๆ ที่พูดเลยว่า หายากมากแล้วนะตอนนี้นะคะสำหรับโชว์รูมอื่นๆนะคะ ที่เรามากันแล้วอ้อลืมบอกไปเรามีตัว Macan New Macan 2022 มาถึงกันแล้วด้วยนะคะ อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวจะพาไปชมด้วยนะคะ คันแรกๆในประเทศไทยคอนเซปต์ AEY Auto Import ค่ะ คันแรกค่ะเป็น Bentayga ค่ะ เข้าไปแล้ว ตามมาด้วย Mustang นะคะ Convertible เปิดประทุนรับลมหนาวนะคะ และ 5.0 GT ค่ะ สีแดงนะคะ และตามมาด้วยนี่เลยค่ะ 5.0 นะคะ GT สีส้มค่ะ โอ้โห อยากจะแรงไปถึงไหนคะเนี่ย และมาด้วยตามด้วย 5.0 GT สีเหลืองค่ะ และตามมาด้วย Cayenne นะคะ coupe ที่เป็นรถ full option สุดๆ และเป็นรถที่บอกเลยว่าหายากอีกเช่นกันค่ะ สี Cayenne นะคะ ออปชั่นแน่นๆ และจะเป็น Alphard SRC Top Hybrid ซึ่งตอนนี้วันนี้บอกก่อนเลยนะคะ จริงๆอ่ะรถรุ่นอื่นของรถยุโรปเนี่ยไอ้แจ้งเพื่อนๆไปนานแล้วนะว่ารถขาดตลาดนะคะ แต่ตอนนี้Alphard ขาดตลาดแล้วนะคะ เนื่องจากโรงงานมีการ หยุดการผลิตนะคะ จากชิปอะไหล่ขาดนั่นเอง เราไปชมข้างหน้าก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ชมกับ New Macan ด้วยนะคะ New Macan มาถึงก่อนหน้านี้นะคะ พอดีเอเดินทางอยู่ก็เลย ยังไม่ได้ไลฟ์แต่มีอัดคลิปไว้แล้วนะคะสำหรับ New Macan ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เอพูดเลยนะว่า เอบอกมาเป็นตลอดเวลาบอกเพื่อนๆมาอยู่ตลอดนะคะบอกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ว่ารถยุโรปจะขาดตลาดนะคะซึ่งวันนี้มันก็ขาดจริงๆนอกจากว่าหายากแล้วราคายังสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่ของมันขาดเนี่ยถ้าเราหาเนี่ยถ้าเมืองนอกที่ไหนที่เขามีรถสำเร็จเลยเนี่ยเขาก็จะคิดเราค่อนข้างสูงอย่างนี้ดีกว่านะคะว่าต้องจ่ายสูงจริงๆถึงจะได้รถมา นอกจากรถที่เราออเดอร์นั่นเองค่ะถึงจะได้ในราคาแต่ก็ค่าเงินมันก็ขึ้นอีกราคามันแพงขึ้นทุกรุ่นนะคะเดี๋ยวไปชมด้านหน้าก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับ2คันนี้นะคะ มาก่อนที่เอจะกลับมาถึงนะคะแต่มีการถ่ายคลิปกันไว้แล้วนะคะก็จะเป็น New Macan 2022 ที่เรามีรถพร้อมส่งมอบได้เลยและออปชั่น แน่นๆท่วมๆอันนี้เราทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปตอนสักประมาณ 4-5 ทุ่มคืนนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาลง Facebook ให้ชมกันนะคะแล้วก็ บอกเลยยังไม่มีท่านเจ้าของสนใจทักมานะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ Macan เดี๋ยวค่อยให้ดูคลิปนะคะเรามาชมตัวนี้ต่อเลย Bentayga ก่อน สำหรับคันนี้ค่ะเป็นตัว New Bentayga สีเทานะคะภายในเบาะแดงออปชั่นแน่นสดสดจุกจุกกันไปเลยค่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันวันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เอาละค่ะช่วยเอารถลงเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ สายราชา SUV นะคะสายเบลเล่
เป็น เบลเล่รุ่น Bentayga
รอกันเลยค่ะ นี่เลยนี่เลยรอเลยนะคะมากันดึกๆกันเลยนะคะวันนี้นะคะ มากันดึกๆเลยเอาละค่ะที่อยากนำเสนอก็คือหลายคนบอกว่าตอนนี้ข้างนอกเนี่ย Mustang เนี่ย ไม่มีของกันแล้วมาที่เรานะคะตอนนี้นะคะ 5.0 นะคะวันนี้บอกเลยค่ะว่ามากันเป็นกองทัพนะคะม้าป่านั่นเองนะคะพลังมหาศาลด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวเอาสองคันนี้ลงนิดนึง สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Mustang 5.0 GT นั่นเอง 460 แรงม้าค่ะพลังมหาศาลนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะและคันนั้นเป็นตัวพิเศษ 2.3 Eco Boost เปิดประทุนหรือ Convertible นั่นเอง เดี๋ยวมาเปิดประทุนให้ชมกันนะคะ เอาละค่ะให้ถอยลงมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาให้เพื่อนๆชมกันนิดนึง และคันนี้นะคะจะเป็น 5.0 GT สีเหลืองนะคะยังพร้อม ให้ท่านมาจับจองเป็นท่านเจ้าของได้นะคะยังว่างอยู่นะคะสำหรับตัวคันสีแดง 2.3 ตัว Convert เปิดประทุนคันนั้นมีท่านเจ้าของแล้วเตรียมที่จะไปส่งมอบให้กับคุณเอกนะคะลูกค้าของเราที่เชียงรายนั่นเองโอ้ยดูแค่สตาร์ทนะเสียง ตอนนี้บอกทุกท่านก่อนนะคะว่า ราคารถเนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควรนะสำหรับรถยุโรปนะคะ Mustang เนี่ยขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก2 ถึง 4 แสนนะคะต่อรุ่นนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า วันนี้ เราก็ ราคาสูงเราก็ต้องเอามาเพราะรถมันไม่มี ก็อย่างที่พูดไปค่ะถ้าที่ไหนไม่มีรถมาที่เรานะคะ AEY Auto Import นะคะมีรถพร้อมส่งมอบได้เลย สำหรับ 5.0 สีแดงคันนี้ยังไม่มีท่านเจ้าของนะคะสามารถจับจองได้นะคะ 5.0 GT เหลือสีแดงและสีเขียวส่วนสีส้มมีท่านเจ้าของแล้วรับรถกันวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่เลยคุณอ้น อันนี้นะคะเป็น convertible นะคะซึ่งเปิดประทุนเหมาะมากสำหรับหน้าหนาวแล้วลูกค้าเราอยู่เชียงใหม่ด้วย
เชียงใหม่หนาวหนาวเปิดประทุน
เชียงรายเชียงราย
เชียงราย
คุณเอกนะคะรถมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเอกนะคะ แต่ว่าต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เรายังมีรักษามาตรการในเรื่องของการเดินทางป้องกันและแพร่เชื้อนะคะเขาเรียกว่างดการรับเชื้อและแพร่เชื้อนะคะ ในเรื่องของการเดินทางถ้าสมมติว่า จังหวัดที่ไกลมาก เราไม่สามารถขับรถไปกลับได้เนี่ย ต้องขออนุญาตส่งเป็นแบบเอเดลิเวอรี่ไปก่อนนะคะ แต่รถสวยๆเลยค่ะ หน้าหนาวพอดีเลย
โอ้โหตรงเป๊ะเลยพี่เอกบอกว่าขอบคุณพี่เอ๋มากมาตรงเวลาพอดีเลย
มาตรงเวลาพอดีเลยนะคะพี่เอกมาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปโดยเอเดลิเวอรี่กันนะคะ วันอาทิตย์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอจะมาไลฟ์ให้ชมแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Mustang ทั้งฝูงนี้เลยค่ะนะคะค่ะคันนี้มีท่านเจ้าของแล้ว แต่ว่ามีสีเหลืองนะคะ Convertible อีกคันหนึ่งนะคะ รถจะเข้ามา เดือนหน้านะคะ สนใจจับจองได้ค่ะ มีแค่คันเดียวสำหรับสีเหลือง Convertible 2.3 Eco Boost นั่นเอง ไปชมด้านหน้าเลย ปิดหน่อย คุณอ้นปิดหน่อย ไหน
เบิ้ลอย่างเดียวเลยเราเนี่ย อยากเบิ้ลอยากเบิ้ล
อ๋ออยากเบิ้ลต้องให้กลับไปเบิ้ลที่บ้าน <laughs> ลูกน้องบอกว่าอยากเบิ้ล 5.0 เลยบอกว่าอยากเบิ้ลกลับไปเบิ้ลที่บ้านนะคะ ที่บ้านเมียรออยู่ <laughs> เอาละค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ให้ชมนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพราะมันมืดแล้วเนาะ สำหรับคันนี้ ไม่เป็นไรคุณช้างนั่งไปเลย อันนี้นะคะก็จะเป็น Bentayga นะคะ เดี๋ยวเอจะมาไลฟ์ให้ชมแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีรถพร้อมรับได้เลยและออปชันเนี่ยบอกเลยค่ะว่า แน่นสุดๆค่ะ ค่ะแน่นสุดๆเลย Macan นะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะสำหรับ Macan นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะคะ ช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะคะ เรามีทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็ New Macan เรายังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามมาได้ค่ะ นี่เลยค่ะ 5.0 นะคะ GT ค่ะ สีเหลืองนะคะมีรถพร้อมรับได้เลยค่ะตามต่อมาด้วย 5.0 สีส้มนะคะคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วและของเราเนี่ยไม่ใช่ออปชั่นแบบว่าเอ้ยแรงอย่างเดียวนะออปชั่นแน่นด้วยนะคะมีทั้งช่วงล่างไฟฟ้า Magneride พร้อมด้วยเบาะ Recaro นั่นเองค่ะ มาเลยมาเลย เด็กๆก็จะคึกหน่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ Cayenne นะคะสี Cayenne coupe ค่ะ สี Cayenne นะคะ เบาะแดงค่ะ ออปชั่นแน่นๆเลยนะคะแต่คันนั้นมีท่านเจ้าของแล้วลูกค้าเพิ่งโอนเงินมาจับจองกันแล้วก็เดี๋ยวเราคงได้ไปส่งมอบกันที่ขอนแก่นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเตรียมตัวพบกับท่านเจ้าของวันอาทิตย์นี้ค่ะที่สีลมเดี๋ยวเราเจอกันนะคะคุณลูกค้า 5.0 GT เดี๋ยวให้เขาเอารถลงก่อน ดูคันโน้น มากันแล้วค่ะ เอาละค่ะมาดูไหมคะเบาะนะคะจะเป็น Recaro เดี๋ยวให้เขาลดลงก่อนดูคันนู้นก็ได้ค่ะอ้นเปิดดูหน่อยเบาะ Recaro นี่เลยค่ะนะคะก็เขาบอกว่าจะขับMustang ทั้งทีนะคะมันก็ต้องมีอะไรใช่ไหม เบาะนักแข่งเนาะกระชับเหมาะกับรถที่มันแรงแบบนี้ โอ้โหเสียงมันแบบเร้าจริงๆเลยเนาะ
ช่วงล่างนะคันนี้น่าจะไฟฟ้าด้วยนะพี่
ช่วงล่างไฟฟ้าทุกคันค่ะ 5.0 ช่วงล่าง5ไฟฟ้าหมด สวยไหมคะ อยากแรงเชิญทางนี้นะคะ ถ้าอยากขี่ม้ามาที่ AEY Auto Import นะคะ แต่ถ้าอยากดูดม้าก็ไปโรงพักนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ลาลาเลยยังว่างนะ 5.0 สีเหลืองและสีแดงค่ะ โอ้ เอาละค่ะระหว่างที่เขาเอารถลงกัน เดี๋ยวเราไปดู Alphard SRC เดี๋ยวค่อยเดินกลับมานะ Alphard นะคะตอนนี้พูดเลยนะคะว่าโรงงานนะคะมีการปิดการผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่ตอนนี้นะคะที่โรงงานที่ญี่ปุ่นคือปิดโรงงานแล้วทำให้รถ Alphard ก็กลับเข้ามาในโหมดของรถขาดตลาดแล้วนะคะเดือนนี้เรายังมีรถพร้อมส่งมอบไม่ถึง10คันในกรณีถ้าสั่งจองใหม่นะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีเข้ามาเป็นล็อตค่ะเดือนนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือโดนจับจองหมดแล้วแต่ว่าถ้าท่านใดกำลังมองหารถครอบครัวเพื่อไปเที่ยวปีใหม่ Alphard มีรถ ให้จับจองเพิ่มอีกไม่ถึง10คันนะคะสนใจสอบถามมาค่ะ ไปชมเลย วันนี้ เดี๋ยวเอไลฟ์สั้นๆนะ วันนี้ใช้พลังงานเยอะจริงๆค่ะวันนี้ทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ไลฟ์ด้วยขับรถด้วยเดินทางด้วยนะคะทำงานแข่งกับเวลาก็เดี๋ยวขอไลฟ์ให้ชมสั้นๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเอมารีวิวนะคะฉบับเต็มให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับรถตู้นะคะ Alphard และ Vellfire นะคะ สนใจยังไงทักมาก็คือเดือนนี้เหลือว่างให้จับจองอีกเพียงไม่ถึง10คันและท่านใดสนใจจะรับรถเดือนหน้า รถเอมีน่าจะตอนนี้นะคะที่มีนะคะสำหรับ Alphard นะคะคาดว่าเดือนหน้ามีไม่ถึง20คันส่วนเดือน2ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะมีรถขายไหมอันนี้บอกตรงๆนะคะเพราะว่า โรงงานที่เขาปิดเขาก็ไม่มีกำหนดเขาก็ไม่แจ้งมานะคะว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะคะเหตุผลที่ปิดเพราะอะไหล่บางชิ้นขาดตลาดและชิปขาดตลาดนั่นเองค่ะก็เลยทำให้ถึงจุดที่Alphard วันนี้ โรงงานปิดแล้วนะคะทุกท่านนะคะสนใจอยากได้รถครอบครัวรีบทักเราเข้ามารถเราสดใหม่ ข้อสำคัญย้ำนะไม่มีย้อมแมวนะคะชัดเจนค่ะ Alphard SRC ค่ะท็อปไฮบริด2คันนี้มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ เอาละค่ะเราไปดูข้างหน้าต่อ เดี๋ยวเราคงจะปิดทริปกันเท่านี้นะคะวันนี้บอกตรงๆว่าพลังงานเอเหลือน้อยมาก <laughs> วันนี้เหนื่อยจริง แล้วรถเข้าเยอะจริงนะคะวันนี้ นี่เลยค่ะฝูงม้านะคะม้าป่านมคุ้มพลังนะคะพร้อมด้วย ราชากบสาย SUV นั่นก็คือ Cayenne coupe นะคะหรือ Macan New Macan 2022 ก็มาจ้า สนใจอยากขับขี่รถก่อนใครทักเราเข้ามานะคะสำหรับเรานะคะ AEY Auto Import นะคะโชว์รูมเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะสำหรับสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพและที่สาขาโคราชนะคะเราก็มีนะคะสาขาโคราชเราจะอยู่ที่ถนนมิตรภาพ เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะคะติดกับสถานีขนส่งโคราชนั่นเองนะคะสนใจโทรมาสอบถามได้ค่ะ 02 587 4666 หรือ 086 668 1999 หรือ add ไลน์ค่ะ @AEY Auto นะคะแจ้งความประสงค์มาได้เลยค่ะว่าสนใจที่จะให้สาขาไหนดูแลนะคะจะโคราชหรือกรุงเทพได้เลยนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชมนะคะเดี๋ยวเอกจะมาไลฟ์ฉบับเต็มๆให้ทุกท่านชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรถนำเข้าที่เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆสดๆเลยค่ะบ๊ายบายจบสั้นๆนี่แหละ สวัสดีค่ะ